ทัพต่อ
พะยะค่ะ
ขอพระบารมี ขององค์จักรพรรดิเหมราช
เฮ้ยเสียงผู้หญิง
มาอยู่เหนือหัว สาวที่ชื่อว่าเดือน ผู้ตกยากคนนี้ด้วยเถิดเพคะ
เอาแล้ว อาการกำเริบ โอ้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 ย
โอ้ เฮ้ย
มึงเป็นอะไรเนี่ย
มันสเลด
เฮ้ย ของเรา
ยืมเล่นมั่งที่
น้องเราไม่ได้บอกเลย ว่าเธอเจ้าพูดกับเราแล้ว เจ้าจะพูดกับความตาย
คนทุกคนที่เกิดมา คงไม่มีใครมีคำว่าตายไม่พ้น หากแม้ว่าหม่อมฉัน จะต้องมาตาย ด้วยนิ้วมือขององค์จักรพรรดิเหมราช หม่อมฉัน ก็คงตายอย่างมีความสุข เป็นคำตอบสุดท้ายจากสาวบางพลีเพคะ
ในเมื่อสาวบางพลี
อยู่ไม่ไกล
กล้ามาถึงขนาดนี้ เขาก็พ่องอะ
ชอบนางเอกเขาเล่นมุก ตลกไม่ได้ขำง่ายๆนะ
เจ้ากล้ามากแม่สาวบางพลี เอ้า เดี๋ยวหนุ่มอยุธยา จะตอบสนองให้
ตายแล้ว
ตาย
เลือดกระเซ็นแล้ว
โอ้โห ยังไงก็ตาย
มึงเรียกปอเต็กตึงมาเลย
เจ้า พระองค์ท่านเขาเกลียดผู้หญิงยังไงก็ไม่รอดมึงเชื่อกูดิ
เฮ้ย ไล่ไป
เอ้า
เฮ้ยไปไล่มันนี่
ไอ้มือลิด
ยังไงซะเลย
พระยาค่ะ
ไล่น้ำไป
ได้
ไม่ชอบ เกลียด
แม่สาวบางพลี กลับไปเถอะ หนุ่มอยุธยาเขาไม่ชอบ เชื่อแล้วสิ
ไอ้ลิดไอ้เลวไล่ไล่ไปคุยเขาทำไม
อะไร ก็บอกเขาให้
ไล่ไป
ไอ้ไอ้มาไล่ดิ
พจสิงห์
มันติดไปไล่
อ่ะ
ไล่นางออกไปอยู่นี่
พระเจ้าข้าพระองค์ท่าน แม่นาง
ไล่ไป
กลับไปก่อนเดี๋ยวเขาโทรหาที่หลังเอง ไม่ต้องมาอยู่รออย่างนี้
ไอ้คนจะสิงห์
มันอยู่นู่น
ให้ไล่
ไปซะ จะกลับไม่กลับ กลับไม่กลับ
ไม่กลับ
ไม่กลับกูกลับ
เฮ้ย
เฮ้ย ให้ผู้หญิงกลับแต่มึงจะกลับไปไหนล่ะ
ไล่ตั้งนานแล้วไม่ยอมไป
รีบกลับจะไปตั้งค่ายไง นั่งรอนี่ก่อน ขุนทัพลูกพ่อ
พระเจ้าค่ะ
เจ้ามันโหดเหี้ยมที่สุดในลานช้างแล้ว จัดการมัน
นี่เดี๋ยวเจอคุณทัพกูไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเหี้ยมที่สุด อำมหิตมาก
เฮ้ย นี่แม่สาวบางพี เจ้าจะไปรอที่คอนโดเถิด เดี๋ยวเขาก็ตามไปเอง
ไอ้คุณไอ้คุณทัพ
พระเจ้าค่ะ
มึงทำอะไรอ่ะ
ไล่แม่นาง
ปากดีนะไอ้อีพลอยหนีบหน้าแม่งซะนี่ ไป
เอาเจ้า
คุณทัพ คุณทัพพลอยคือใครวะ
คนข้างบ้าน
ไล่ไม่ยอมไปด้วย
ไม่ไปเหรอ ไม่เกรงกลัวความตายอยู่เบื้องหน้า
เอาแล้ว
จงกล้ามาก
กล้ามาก
ลงมือเองเลย
วันนี้ข้าจริงจังข้าจะไม่เล่นกับใครทั้งนั้น
ท้าทายหนุ่มอยุธยา และถือมีดไปจะฟันบางพีเยอะ
เนี่ยฟันยับทุกเที่ยวเลยตัวเนี้ย
เดี๋ยวกูไม่ฆ่าเนี่ยจะฆ่ามึงก่อน
อย่าว่าแต่
ขอให้ออกไปไง
อย่าว่าแต่บางทีเลย
ออกไป
ปทุมมันก็ฟัน
โค
ปทุมที่ไหน
ได้แค่ง้างยังไม่กล้าฟัน
ออกไป
แม่นางกลับเถอะ
ไป
เฮ้ยไม่ตายวะ
ไม่กล้าฟัน
หาเรื่องตาย
บอกให้ออกไปไง
ยังไงซะแล้วเนี่ยเจ้ามึงอะฮะ
ไม่รู้อ่ะกูยังงงอยู่
หญิงบ้าจะตาขาด ติดกูความตายได้เลย เราไม่ชอบเราเกลียดไป เราเกลียดยะยะ
เฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหโดนกันแล้วประโลงขนาดนี้
ยา ยา
ใครจะทนไหว
เออ บอกว่าอย่าไง
เอาแล้ว
เฮ้ย
ยังไงยังไงกัน
อย่าโอ้
โอ้โห โอ้โหเคิร์ฟ
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยตาลอยเลยจ้ากู ถึงกับขาอ่อนเลยไง
กล้ามาก ชาติชั่ว ทำไมกลัวความตายถ้าอย่างนั้น กูเหมราชจะสนองให้
ตายตายแล้ว เฮ้ยเป็นลมเป็นลมเป็นลม
ไอ้รับไว้รับไว้
ของประคองมาของไหวไหมแม่นาง
รับรับรับ
เฮ้ย เฮ้ย
มาที่มาที่เดี๋ยวช่วยประคอง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาไปเอาไปเอาไป
รับไปดิ
มามาแม่น้องมามานี่นั่งนี่ประคอง
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
ก็เสหาตะผัว
ไอ้มือลิศ
ไปค่ะ
เหมราช ประคองนางเอ้ย อุ้ย
ทำไมอ่ะ
อุ้ย ไม่เคย
ไม่เคย
เฮ้ยสั่นหมดแล้วเนี่ย
สั่นหมดเลย
อืม
แล้วในท้องกับใครทำ
มันพูดมา มึงนี่ปากดีนักนะ เหมราช ประคองนาง หวังที่จะวาง บนแท่น แล้วสวมสอด กอดด้วยองขยับด้วย แล้วสวมสอด กอดด้วยแขน
หลับจริงปะเนี่ย
เลือดก็เล่น คนเข็ม พอมองไป ในใจก็ตก เมื่อเห็น หน้าอกอุ้มอู
คนมันคุ้นๆกันอยู่
กูไม่เคยเจอ
เขินแทนไม่เคยเจอไอ้คนบางพีอะ
หาพ่อเหรอ ดีนี่ เมื่อเห็นบางพีอุ้มอูเว้ยโหย
เอ้ย
เห็นไม่ได้เข้าหูเลยเนี่ย
ใจมันไปนู่นแล้ว
มันมันฝังใจ
ไอแล้วไอไอ
ไอ้นี่มันแทงซ้ำนี่ ช่างน่ารัก น่าภูมิเมื่อมองเห็นพุ่ม ดอกเข็ม จะพาน้อง เข้าห้องพัก จะเรียนรัก ที่พอ
ปลอกเมียอีกแล้วแสดงว่าทำผิดอะไรอีกแล้วเนี่ย เชื่อกูสิ
ยืมยืมอะไรถีบที่ มึงเนี่ย
ไอเน็ตพูดไอเน็ตใช่ไหม
จะเรียนรัก กันทีละข้อ วันนี้จะขอ ติวเข้ม กีฬารัก เคยเก็บกด เดียวจะเล่น ให้หมด ทุกเกม ไม่นาน ช่วยกันหน่อยได้ไหม ไม่กล้าอุ้ม เดี๋ยวถ้าพลาดมาเหนื่อยทำอีกนะ ประคองดีกว่า
คนอย่างเรามีเหนื่อยด้วยเหรอเรื่องแบบนี้
ไป เออ
เฮ้ย
เพื่อความปลอดภัย
ยังไงซะแล้วเนี่ยเจ้ามึงอะฮะ